สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสรุปเรื่องของพระราชบัญญัติระเบียบการบริหารราชการแผ่นดินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ แล้วก็ที่แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับปัจจุบันนี้นะครับ ถ้าเราพูดถึงเรื่องของการบริหารราชการ ส่วนกลางส่วนภูมิภาคแล้วก็ส่วนท้องถิ่น ในวันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการบริหารราชการส่วนภูมิภาคในเรื่องของหมวดที่สองคืออำเภอที่สองคืออำเภอ เขาบอกว่าในจังหวัดในจังหวัดนั้นจะต้องมีหน่วยงานที่เขาเรียกว่าอำเภอ แล้วก็การยุบการตั้งการเปลี่ยนแปลงนี้เปลี่ยนแปลงเขตอำเภอนั้นจะต้องเป็นการตราพระราชกฤษฎีกาเท่านั้น อำเภอเนี้ย จะมีอำนาจหน้าที่อยู่สี่บทบาทนั่นก็คือ บทบาทที่หนึ่งคือ จะมีอำนาจหน้าที่ตามที่กำหนดเอาไว้ อำนาจที่สองคือ จะมีหน้าที่ส่งเสริมสนับสนุนและก็มีการบริการร่วมกันของภาครัฐในสุดในในส่วนที่เขาเรียกว่าศูนย์บริการร่วมของประชาชน แล้วก็อันดับที่สามคืออำนาจหน้าที่อันดับที่สามคือประสานงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อร่วมมือกับชุมชนในการดำเนินงานและก็วางแผนของวางแผนในชุมชนและอันดับที่สี่คือมีอำเภอนี้จะมีอำนาจหน้าที่ในการไกล่เกลี่ยประนอมข้อพิพาทเพื่อให้เกิดความสงบเรียบร้อยในสังคม ดังนั้นแล้ว อำเภอเนี่ยจะต้องมีคณะผู้แทนที่เขาบอกว่าในการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทหรือว่าการประนอมประนีประนอมยอมความ เกี่ยวกับคู่กรณีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีภูมิลำเนาอยู่ในเขตอำเภอนั้นๆนะครับ ถ้าเราพูดถึงเรื่องของ อำนาจหน้าที่ของคณะบุคคล คณะบุคคลนี้จะมีหน้าที่ในการไกล่เกลี่ยและมีอำนาจหน้าที่รับฟังข้อพิพาทหรือว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในเขตภูมิลำเนาของอำเภอนั้น แล้วก็มีดำเนินการไกล่เกลี่ยให้เกิดข้อตกลงยินยอมร่วมกัน ก็คือในเรื่องของการตกลงไกล่เกลี่ยนี่คือเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปถึงที่ชั้นศาล แต่ก็คืออาจจะต้องมีการตกลงไกล่เกลี่ยเพื่อให้เกิดความสงบเรียบร้อยในอำเภอนั้นๆนะครับ เมื่อคณะบุคคลได้รับพิจารณาไปแล้วก็อายุความในการฟ้องร้องคดีอายุความในการยินยอมนั้นก็จะเป็นที่สะดุดหยุดลงนับแต่วันที่ ยื่นข้อพิพาทของข้อกฎหมายให้มีการจำหน่ายทันทีนะครับคู่กรณีก็ต้องทำสัญญาประนีประนอมยอมความนะครับ ในเขตอำเภอเนี้ยจะมีผู้บังคับบัญชานั่นก็คือนายอำเภอ ซึ่งนายอำเภอนี้จะมีอำนาจนายอำเภอนี้เป็นผู้บังคับบัญชาในสังกัดกระทรวงมหาดไทย และมีปลัด อำเภอเป็นหัวหน้าส่วนราชการ ปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้ช่วยนายอำเภอจะไม่มี ซึ่งจะไม่มีอำนาจหน้าที่เหมือนกับผู้ว่าราชการผู้ว่าราชการเนี่ยจะเป็นผู้บังคับบัญชาในส่วนราชการ การบริหารส่วนราชการส่วนภูมิภาคในเรื่องของจังหวัดนะครับ แล้วก็จะมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดอีกหนึ่งอีกสองคนนะครับแล้วแต่กรณีนะครับ แต่นายอำเภอนี้จะมีปลัดอำเภอนั้นเป็นผู้ช่วยนายอำเภอ ในกรณีที่ถ้าเราพูดถึงว่าในกรณีที่ไม่มีนายอำเภอหรือว่ามีแต่ว่าไม่อาจปฏิบัติราชการได้ผู้ว่าราชการจะแต่งตั้งปลัดอำเภอหรือหัวหน้าส่วนราชการอำเภอเป็นผู้รักษาราชการแทนก็ได้ ทีนี้ เรามาดูในเรื่องของบทบาทหน้าที่ของนายอำเภอ นายอำเภอนั้นจะมีบทบาทและก็มีอำนาจหน้าที่อย่างไรนะครับอำนาจที่หนึ่งคือจะมีหน้าที่บริหารราชการตามกฎหมายตามระเบียบแบบแผนของทางราชการ อำนาจหน้าที่ของนายอำเภอบทบาทที่สองคือ บริหารราชการตามที่คณะรัฐมนตรี กระทรวงทบวงกรมที่ได้มอบหมายเอาไว้ แล้วก็อันดับที่สามก็คือมีนายอำเภอนั้นมีอำนาจหน้าที่บริหารราชการตามคำแนะนำของผู้ว่าราชการจังหวัด และอันดับที่สี่คือนายอำเภอนั้นจะมีอำนาจหน้าที่ในการควบคุมดูแลการบริหารราชการส่วน ท้องถิ่นในอำเภอนั้นๆ ทีนี้เรามาดูเรื่องของ การแบ่งส่วนราชการในอำเภอการแบ่งส่วนราชการในอำเภอก็จะแบ่งมีการแบ่งเช่นเดียวกับการแบ่งส่วนราชการในจังหวัดหรือว่าการแบ่งส่วนราชการใน ในส่วนกลางเช่นเดียวกันนะครับ การแบ่งส่วนราชการในอำเภอนั้นจะมีอยู่สองส่วนคือส่วนแรกคือสำนักงานอำเภอสำนักงานอำเภออย่างเช่นสำนักงานอำเภอเมืองลำปางสำนักงานอำเภอเมืองอ่าสำนักงานอำเภอแม่ทะสำนักงานอำเภอแม่เมาะอะไรแบบเนี้ย แต่ก็จะมีนายอำเภอนั้นเป็นผู้บังคับบัญชาแล้วก็ส่วนที่สองคือส่วนต่างๆที่กระทรวงทบวงกรมได้จัดตั้งขึ้นโดยจะมีหัวหน้าส่วนราชการนั้นแต่ละส่วนราชการนั้นเป็นผู้บังคับบัญชาอย่างเช่นสำนักงานสรรพากรอำเภอแม่ทะสำนักงานสรรพากรอำเภอเมือง หรือว่าสำนักงานสรรพสามิตอำเภอเกาะคาสำนักงานสรรพสามิตอำเภอสบปราบ แบบนี้ก็จะมีหัวหน้าส่วนราชการแต่ละส่วนราชการเป็นผู้บังคับบัญชา ดังนั้นแล้วการจัดการการปกครองในเขตระดับอำเภอนั้นจะต้องเป็นไปตามกฎหมายการปกครองของท้องที่ และนี่ก็คือ หมวดที่สองคือการบริหารราชการในส่วนภูมิภาคในเรื่องของอำเภอและ ทีนี้ ทีนี้ผมจะพูดถึงเรื่องของส่วนราชการ การบริหารราชการในส่วนที่สามเราไปต่อกันเลยนะครับ การบริหารราชการส่วน การบริหารราชการส่วนที่สามคือการบริหารราชการส่วนท้องถิ่น การจัดระเบียบการบริหารราชการส่วนท้องถิ่นนั้นจะแบ่งแยกออกเป็นสี่ส่วน นั่นก็คือส่วนแรกก็คือ องค์การบริหารส่วนจังหวัด ส่วนที่สองคือเทศบาล ส่วนที่สามคือ <coughs> สุขาภิบาล ซึ่งในปัจจุบันนี้คำว่าสุขาภิบาลนี้ ปัจจุบันนี้ได้ยกเลิกเป็นเทศบาลเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ที่ผ่านมานะครับ และส่วนราชการที่สี่คือราชการส่วนท้องถิ่นอื่นตามกฎหมายที่กำหนดเอาไว้ ซึ่งก็จะมีการบริหารราชการในรูปแบบทั่วไป การบริหารราชการในรูปแบบพิเศษ การบริหารราชการทั่วไปได้แก่องค์การบริหารส่วนตำบล ส่วนการบริหารในราชการในรูปแบบพิเศษก็คือกรุงเทพมหานครและ การและเทศบาลเมืองพัทยานะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของส่วนที่สามคือการบริหารราชการส่วนท้องถิ่น และส่วนที่สี่ก็คือ ทีนี้เราไปต่อเรื่องส่วนที่สี่เลย <coughs> ส่วนที่สี่ก็คือคณะกรรมการพัฒนาข้าราชการ คณะกรรมการพัฒนาระบบราชการนั้น หรือที่เรียกโดยย่อว่ากพล กพลนั้นจะประกอบไปด้วยบุคคลห้าประเภท ประเภทที่หนึ่งคือ นายกรัฐมนตรีหรือว่ารองนายกรัฐมนตรี บุคคลประเภทที่สองคือ รัฐมนตรีคนหนึ่งเป็นรองประธาน แล้วก็ บุคคลประเภทที่สามคือคณะกรรมการกระจายอำนาจการปกครอง และบุคคลประเภทที่สี่คือคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจำนวนสิบคน นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือคณะ เลขาธิการกพล ทีนี้การที่จะเป็นผู้ทรงคุณวุฒิได้นั้นจะต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยนะครับ คุณสมบัติของการเป็นผู้ทรงคุณวุฒิ อันดับที่หนึ่งคืออ่า คุณจะต้องเป็นคนที่มีสัญชาติไทย อันดับที่สองก็คือคุณจะต้องไม่เป็นบุคคลล้มละลาย และอันดับที่สามคือไม่เคยได้รับโทษจำคุกเว้นแต่เป็นความผิดลหุโทษ อันดับที่สี่ก็คือ คุณจะต้องไม่เป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง และอันดับที่ห้าก็คือคุณไม่เคยถูกไล่ออกปลดออกหรือออกจากราชการ ซึ่งกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินี้จะมีวาระดำรงตำแหน่งคราวละสี่ปี เมื่อพ้นจากตำแหน่งอาจได้รับการแต่งตั้งไม่เกินสองวาระ เมื่อตำแหน่งกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิได้ว่างลงก็ให้ดำเนินการแต่งตั้งภายใน สามสิบ วันนะครับ ในการประชุมคณะกรรมการกพลนั้นหรือว่าการประชุมคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการนั้นต้องมีคณะกรรมการไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งจึงจะเป็นองค์ประชุมได้ การวินิจฉัยให้ถือให้ถือเอาเสียงข้างมากเป็นหลัก ถ้าเสียงถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีคะแนนเสียงเท่ากันให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นผู้วินิจฉัย เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งเสียงเป็นเสียงชี้ขาดนะครับ สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการเป็นส่วนราชการในสำนักนายกรัฐมนตรีและนี่ก็คือคุณสมบัติของการเป็นผู้ทรงคุณวุฒินะครับ แล้วก็ ทีนี้ผมอยากจะบอกว่า อันสุดท้ายจะเป็นเรื่องของอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการหรือที่เรียกว่ากพลนั้นนะครับจะมีบทบาทหน้าที่อยู่เจ็ดอย่างก็คือ อย่างแรกก็จะมีหน้าที่ในการเสนอให้คำปรึกษาต่อคณะรัฐมนตรี แล้วก็ส่วนที่สองก็คือจะมีอำนาจหน้าที่ในการเสนอแนะให้คำปรึกษาหน่วยงานอื่นๆและอันดับที่สามก็คือ รายงานต่อคณะรัฐมนตรีในกรณีที่มีการจำกัดหรือว่าไม่สอดคล้องคณะรัฐมนตรีแล้วก็อันดับที่สี่ก็คือการติดตามประเมินผลแนะนำการปฏิบัติ ของราชการ อันดับที่ห้าก็คือ เรียกให้เจ้าหน้าที่คณะบุคคลอื่นมาชี้แจงในการปฏิบัติหน้าที่ และก็อันดับที่หกก็ต้องมีการจัดทำรายงานประจำปีเกี่ยวกับ การพัฒนาระบบราชการ <coughs> อันดับที่เจ็ดก็คือปฏิบัติหน้าที่อื่นตามกฎหมาย ทีนี้ และบทสุดท้ายก็คือบทเฉพาะกาล บทเฉพาะกาลนี้เขาบอกไว้ว่า ทบวงการเมืองที่มีอยู่ก่อนใช้บังคับให้หมายความถึงกระทรวงทบวงกรมที่มีอยู่แล้ว แล้วแต่กรณี การใช้พระราชกฤษฎีกาคณะ คณะปฏิวัติที่ได้ตราหรือว่าประกาศโดยอาศัยอำนาจของกฎหมายที่ใช้อยู่ให้ใช้บังคับต่อไปเท่าที่ไม่ขัดแย้ง กับพระราชบัญญัตินี้ ในการแบ่งส่วนราชการในสำนักนายกรัฐมนตรีหรือส่วนราชการอื่นที่ยังมิได้รวมให้ดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในสองปีนับแต่วันที่พระราชบัญญัตินี้ใช้บังคับและนี่ก็คือ อ่า และนี่ก็คือ การสรุปความรู้เกี่ยวกับเรื่องของระเบียบพระราชบัญญัติระเบียบการบริหารราชการแผ่นดินในเรื่องของหมวดที่สองคืออำเภอและส่วนที่สามส่วนที่สามคือการบริหารราชการส่วนท้องถิ่นและก็ส่วนที่สี่คือการบริหารราชคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการและอันสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของบทเฉพาะกาลซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะเป็นความรู้เกี่ยวกับเรื่องของพระราชบัญญัติ ระเบียบการบริหารราชการแผ่นดินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ และที่แก้ไขเพิ่มเติม ซึ่ง วิดีโอชุดนี้ก็ขอจบลงไว้แต่เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอในชุดต่อไป ผม teerapun thongsakul สวัสดีครับ